ส่งงานอัปเกรดโปรเจคเตอร์ใน e39 นะครับผมลูกแก้วเดิมเป็นโคมแต่งจากโรงงานนะครับ วงแหวนครับ ไฟหน้าติดได้เลยไม่ต้องรอชาร์จนะครับเป็นระบบ LED ไฟหน้าครับ สายเป็นรถรุ่นใหม่ๆ ชมแสงคัตออฟกัน ไปสูงครับ สูง ส่งงานอัปเกรดโปรเจคเตอร์ BMW e39 นะครับไฟหน้า LED ไปได้เลยนะถ่ายคลิปอยู่โอเคครับสวัสดีครับ สุดซอยเหมือนกัน